หมุนได้บ่
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้งานแก้นะครับ รอบที่สอง อัดขาวอัดเทานะครับ ข้างหน้า หน้าคาบุกิลูกค้าอยากได้เป็นสีนะ ให้มันเข้ากับไอ้ตัวนี้นะครับ ปกติมันจะเป็นงานมังกรนะครับ พันมาประมาณนี้แหละ แล้วให้ผมมาทับลายใหม่เข้าไปเลย สนใจสอบถามได้นะครับ ร้านสักอยู่สาธุประดิษฐ์สามสิบสี่นะครับ พระรามสามครับผม งานนี้ราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นงานแก้ ถ้างานขึ้นใหม่ก็ไม่แพงหรอกครับ แบ่งจ่ายได้นะครับ โอเค คุยกันได้ราคา ไม่ต้องกลัว สนใจทักแชทรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ